สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับผมพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องกับผมมาพี่น้อง ปาดพี่น้องครับผมเมนูนี้พี่น้องหากินยากนะครับ นกกระทาย่างหมักงาสั่นโอ้ยงาขาวพี่น้องเป็นตาแซ่บนะครับ นี่หกตัวโอ้ย ของหายาก บ่ต้องว่าระยะห่างพี่น้องผมพาพี่พี่น้องนะครับลงมือกินนกกระทาย่างพี่น้องมาพอดีข้างบ้านบ่าวยะพี่น้องเขามีงานวัดนะครับก็เลยไปซื้อมานะครับไปพี่น้อง ตัวไหนก่อนดี มีตัวหนึ่งเพิ่นนี่พี่น้อง อืม เพิ่นตัดคอเรียบร้อย นี่ อ่ะ อืมแต่ว่าน้ำจิ้ม พี่น้อง บ่อยากบ่มีถ้วยนะครับ ถ้วยหาย เอาอย่างนี้เลย มีทิชชู่อยู่ สีเลยพี่น้อง อู้ อืมราดอย่างนี้เลย อืม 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 อืมแซ่บ อืม ราดเลย เออน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาอร่อยนะครับแล้วเขาก็หมัก อันนี้ได้โอเคอยู่ โอเคอยู่นะ อืมลองใส่ปากให้เป็นไง อืม อืม ลองเบิ่ง อืม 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 คำใหญ่ อืม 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 หัวอาจจะกินได้พี่น้องแต่ว่า บ่าวยะขออนุญาตไม่กินนะครับหัว อืมแซ่บ อืม พี่น้องดู อืม นกกระทาตัวใหญ่ๆเลย อืม โอ้ อืมแต่ว่า มันเคยมีคนเฮ็ดคลิปอยู่พี่น้องว่า ไม่เชื่อมันไม่ใช่นกกระทานะครับมันเป็นไก่น้อยว่าซั่น แม่นบ่ อืม เพราะว่า ไม่ใช่นกกระทาถ้านกกระทามันจะมีไข่ นี่บอกนกกระทาจริงมันคือไก่น้อยนะ ถ้าเป็นไก่ บอกอย่าว่าถ้าเกิดเป็นเป็นไก่เนื้อตรงนี้ไม่น่าจะแน่น อืมตอนนี้นะครับ ไก่เนื้อตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนไก่อะเหลวอันนี้แน่น อืม โอ้ อืม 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 เนื้อ แน่น อืม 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 โอเคครับพี่น้องครับผมตอนนี้พี่น้องครับผมบ่าวยะออนทัวร์พาพี่พี่น้องครับกิน นกกระทาพี่น้องย่างย่างนกกระทาแบบแซ่บๆนะครับ ราดงาขาวพี่น้องครับผมโอ้ยแซ่บๆนะครับ วันนี้บ่าวยะสบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าพี่น้องไปครับ